สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำพญายภาพเริ่มมันเนี่ย
สวัสดีจ้ะลุง
บอกอาการให้พี่น้องฟังหน่อยแม่เป็นอะไรละมื้อนี้
แซ่บๆเมื่อยแห้งมันเนี่ยซี่ก็ไข้แหน่ใส่เชลมแล้ว
เป็นโรคเลยที่ใครๆมันนะพี่น้องเลย
ให้ตื้ออีกตี
บ่บ่ได้ย่าง
โอ้
เจ้าไปถึงงานไปใช้
มันจะยางไปตามเขา
ใส่ข้าวมา
ยังขาไก่อยู่วะ
เอามาตั้งที่คาเกาะ
เอามาโคนไว้ก่อน
นะพี่น้อง
โคน
เตรียมรับประทานพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเอา
อ่ะ แกงเขียวหวานหมออยาก
มื้อนี้กินข้าวเจ้า กินข้าวเจ้าแล้วก็โดยเป็นแล้วบัดนี้
อ่านพี่น้องไอ้กินแล้วมื้อนี้ก็อย่าลืมติดตามต่อเด้อพี่น้อง อย่าลืมติดตามต่อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้สิไปล่า
สบายดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อ
ไปหาอาหารก่อนพี่น้อง
ไปล่าของดี ของดีที่หายากพี่น้องเลย
เอ้าลูกอุ้มมาหอพี่เนาะ
ว่าจะน่ะเต้ห้องข่อยด้วยนะ
ขอเย็นขอเย็นขอมีตา
อ้าวฮ้อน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 โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ยจะไปเปิดแบงค์ไพ่บ่
พี่พี่พี่เอามาทางหลังแม่ถีบมึงพี่
ฮะ
นี่ว่าเปิด
อัน
เอาเชื่อง
คุณ
หมอเขา
บ่ได้
แม่ทำอะไรกิน
น่ะ
ทำเสียงทำเสียป่า
ลงมาแต่เช้า กินกับหมู
ปิ้งปลาเอามาทางหลังแม่ถีบมึงผีหมอเขาน่ะมันกะไก่มันแน่ให้มันหลีน้ำน้ำเต้า
ไงใช่ไหมแม่แม่น้ำปลาแม่
ฮะ
เอาน้ำปลามาให้หน่อย
นี่น้ำปลา
มาพี่น้องมากินข้าวทำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้
ต้องใช้น้ำปลาตาเรือใบ
จ้า
ใส่ก็ได้เนาะ
ปลาตกจืดเจืดมันคือดำไว้ครับ
บ่ดำไม่ได้เสิร์นอยู่
ใส่ว่าข้อมือดำนะพื้นเจืดเลย
เชิญแล้วมันฮะ
มาคือบ่อยู่ฮอดยามหนาวคุณสิได้คู่ใหม่เดี๋ยวเบิดค่ะ
เดี๋ยวน้องยุกิ
อร่อยไหม
ได้แล้วมึงพอใจให้ก่อนนะ
เบื้องหลังพี่จะไหนสบายดีพี่น้อง
ต้องเจ็บให้ก่อนไหม
เบิ่งน้ำมันเด้อ มันมีขี้แมงขี้สาบน้ำ
อิหยัง
เขาก็ในขาวเขาเขาล้างดีนะบอกเก็บออกเบิดแล้วพอมันเป็นดำๆดอกเขาเก็บออกเบิดแล้ว
ชักมาอร่อยเลยเนี่ย
เขาก็มันหยิบปากทางแหนมมีขี้สาบ
อะไร อื้อหือ
จาก
อ๋อ
ไม่ตะหมุด
เนื้อเขาเก่า
ไม่ตะหมุดมันยังขาวได้
วันแล้วมันก็สาบมันเขาได้ยังไง
แล้ว
หมดยังว่ามันตัวหน่อยก็แม่งก็สาบ
ทำไมทำไมตอนไก่ข้าหายหมดเลย
เอาน้ำเฮา
อืม
ตอนไก่ข้าหาย
เจ้ายังไข่ยังบ่เสียทหารปวดขาเลย
เลือดดึกแล้วมากเขาเลือด
อย่าใช่เฮ้ยมันหมื่นเฮ้ยปลดออกปลดออก
มันหมื่นได้เกินนะ
มันพลาดแล้ว
มันวุ่นมัดหรือมันห่อน
เอาใส่ยายาใส่ยานะ
สักร้อยสิบมือก่อน
เนาะ
อ้าวเออเนาะเขาตัดสุกนี่
อ๋อยังเหอะ
ไก่ลอยได้พี่น้อง
แต่มันเอาไปต่อหนังอร่อย
อยู่แบบใหม่มาหายแบบมันอยู่ลูกตัวเขาซ่า
กินยังมาถั่วผู้บ่
เออ
กระป่นอื่นป่นปลาเอาโลด
อ่าเข้ามาท่านแม่
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องอาจจะบ่เห็นแหน่นิดหนึ่งเนาะ
ก็ลูกอะ
หมอนะไปขานะลูกเผื่อไอ้นั่งย่างมานั่นกราบสบายดีพี่น้อง
เขาสิชอบมันดอก
กินข้าวน้ำกันเสร็จๆเด้อพี่น้องโทษโทษมีแต่แนวเสร็จๆได้มัน
อืมเอาห่อนให้เด้อ
อืม
เขาเหนียวอีกนะ
ข้าวเหนียวก็ฮ้อนข้าวฮ้อนก็ฮ้อน
เอากันอยู่เนาะ
อืม
แกงเขียวหวานกับข้าวเหนียว
อืม อืม
อร่อยค่ะก็ยังละ
สบายดีจ้ะพี่น้องอืมมันยากหลายในนี้บ่
เอาอยู่คนโลกว่ะ
เอาไว้ง่ายๆครับอุ๊ตอนก็ยังได้หลายส่ำนั้นก็ได้
โตไม่ได้เอาอยู่หมอ
อืมว่าง่ายที่จะเปลี่ยนใจไปเอาอยู่หมอกัน
มันเละ
พอเราเป็นคนตลกพี่น้องเดี๋ยวเอฟซีเนี่ยชอบหัวควันแต่พอสาวสุยเลย
อืมข้าวห่อนตักข้าวเหนียวต่อพี่น้อง
ไอ้
อืม
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าบ่
อ่าภูภูเขาทองยังหมูมาบ่นะ
อืม
มันกระจำอาเต้แล้ว
บ่เฮ้ย
อันโจ๊กกับอันข้าวเหนียวนะ
อัน
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
มีแต่อันนี้
อืม
แม็กกี้บ่มา
บอกมากี่หายโต
โอ้
แม่อาติบอมามากี่
อันนี้ใส่ร้ายกับเข้ม
ทำปด
ว้า
ใส่ร้ายกับอย่าเข้ม
ทำปด ทำกับปั้นไอ้นั่นมันน้อยโพดของเอา
โอ้ยน้อยๆขวดน้อยๆน่ะมันน้อยมันกัด
มันมันบ่มีพื้นที่พี่น้องขอโทษขอไปเลย
น้อยเดียวก็เบิด
หนังคุ้มกล่องเลยโอ้ยบ่ลูกเขาหึเอาอีกบ่
เอาไง
มันบ่รู้จักค่ะ
ปลาไก่ยังคือลูกหัวเข่าเลยเนาะ
อาจจะบวงค่ะ
สอง
อ่าเอาประดับประทะ
ใส่ปอน โอ้ย
อืม ก็มอให้งานงาน
ม่วน
หนูเห็นการ์ตูนเนี่ย
อืม
เห็นการ์ตูนเตบาน
เออ
แน่นั่นแหละเอาลงไปเรื่อย
มัน
อืม
น่ะล้างกลมๆนะ
จะได้ถูกใจ
เมื่อคืนนี่พิษใจเราเราจะมาหายจากบ่ถ้าเป็นว่าได้ก็โอ้บุไปน้ำจะเกลืออีน่าย
อืม
อืม
ถ้ามันบอกได้มันก็บ่ไปบ่ไปก็เตะมันสิห้อง
อืม อืม
โอ้มันเหาะหลายเว้ยอืมใครก็มีเหาะเพิ่น
แต่ยอมมันเย็นโหด
นอกจากกินข้าวในติ๊บหรือข้าวเจ้านะจานเขียวเวิร์ดฉันฮะ
ยังได้กับตรงเบิด
หนักบ่
อืมเอาสุดก่อน
อืมโอ้เขาสดใสสดใสเลย
ยำโมมา
อืม
เป่าน้ำกินหำมันหอย
จนจนหัว
อืม
ไปแล้วก่อนเฮ้ยหัวหัว
อืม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 ตายหอยล่ะ
อ่ะ
ทันพอดี
เอาไปตั้งค่าบุกอ่ะ
มา ไปอยู่น้ำพ่อลูกลูกพ่อเถอะลูก
เฮ้ยไปอยู่ทางหลังอ๋อ
อยู่กับพ่อนะลูกนะ
สอนไข่เนาะ
อยู่กับพ่ออยู่กับ
แต่
เอาโหลดตอนไก่
พ่อ
อืมโอ้ยขอบใจหลาย
อาจจะตอนมะเขือกับตอน
ปั้นเขามาให้คนแน่ปั้นเขามาให้ในด้วยนึง
เอาปานนะยาย
ๆแต่แม่คืออะไร
เอาเอาเนี่ย
ปลาดุก
โอ้ใจหลายๆเนี่ยที่จะมีแห้งเนี่ย
ใจยอม
ตัวเดียวเลยยังมันเบิด
อิ่มแล้วค่ะ
อืมอันนี้มันมัน
กับบ่อิ่มนอกกับใบยอมแห้งอะไร
มันมันไหม
กับมันบ่มีร้ายกับยอมแห้งกว่านี้
มันมันบ่เลย
จำได้
มันเขามันเขาเม็ดกับใต้กับใต้ขึ้นดึกเว้นอยู่บ่แม่นเบิดหลายเติบบ่
อืม
ไป
มันแดง
ลงเตียง
อีแม่อีแม่บ่ได้ยำแต่อีแม่ป้อนแบบนี้บ่
มันเป็นเม็ดเป็นเม็ด
อืม
หยำมันบ่ค่อยได้กิน
อืม
อืม มันสิบ่กินข้าวหยำแล้วบัด
มันไม่กินกินสองสามคำมันก็ขายไปอีก
จำนิ้วมือนี่
อืม
แต่ละคำ
มันหนักมันก็หยำ
อันนี้อะลูกอะ
ทาหนังสำกบ
พี่เอ้ยนะมาอืมมาจุดดีๆเออ เปลี่ยนไปใช้อีกอีกไม่ใช้บัตร
สิงสองผังมัน
นักคนมาตื่น
อยู่ฝั่งเทิงว่ะ
โอ้ยหอนคักเว้ย
มันก็เที่ยวใส่แต่น้ำปลา
จักยังก็เป็นไตอยู่มันก็หมากเข้มเอามามึงดู
นั่นดิเห็นบอกก่อนยังว่าเนาะ เย็นอยากก็อยากน้ำบ้านนี่
แล้วมันจะออกที่จวงๆจังหน่อยเลยเวลาใส่เขา
อืม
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 ก็อยากอิ่มมันเป็นอย่างนี้
ไอ้ปิ่นนี้ลูก
โอ้
อีเอ้ย
หมอเป็นหวัดอืม
มีหน่อยไปโทรมาหนึ่ง
เป็นแต่แม่นบ่
นะ
เมลี่จ๊ะ
อืม
ยำไหน
เพิ่มจิ้มเขาวเหนียวมือจากบาท
อร่อยอืม
โอ้
อีแม่ตำเจียวแซ่บเนาะ
แกงกินจนใช้อิ่มนะ
แม่ตีบในรุ่นเข้ม
เอากินกันอยู่
มันไปสิซื้อเลย
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีแม่งมาสู่
เรื่องหมูวะ
สวัสดีปะลุง
ทุกคนพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้อง
ขอบคุณหลาย ๆที่ติดตามและรับชมเด้อไปแล้ว
สบายดีสินะ